สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนำข่าวดีมาบอก ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัดครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำนักงานประกันสังคมจะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้กับผู้ประกันตน มาตรา สี่สิบ สิบสาม จังหวัด มีกรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ ห้าพัน บาทนะครับ เป็นบัญชีพร้อมเพย์ชนิด เลขบัญชีธนาคารผูกกับเลขประชาชน สิบสาม หลัก นะครับ เป็นการจ่ายเงินเยียวยาของเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ ซึ่ง สิบสาม จังหวัดนี้ จะได้รับการเยียวยา สอง เดือน ครั้งหน้าจะมีการโอนอีก ห้าพัน นะครับ จะเป็นการเยียวยาของเดือนสิงหาคม ซึ่งการโอน ห้าพัน รอบสอง คาดว่าจะโอนในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนวันที่ที่จะโอนนั้น รอฟังกำหนดวัน จากสำนักงานประกันสังคมอีกครั้งนะครับ ห้าพัน รอบสอง ยังจะมีอีกนะครับ กลุ่มนี้ แต่วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้รับ ห้าพัน แรกไปก่อนนะครับ สำหรับ สิบ จังหวัดแรก เป็น ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ รายเก่านะครับ ที่มีฐานข้อมูลอยู่แล้ว ส่วนรายใหม่สมัคร ภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมก็ได้ จ่ายเงินไม่เกิน สิบ สิงหาได้นะครับ ในขณะที่ กลุ่ม สาม จังหวัดนี้ประกอบไปด้วยฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา สำหรับผู้ที่ลงสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ใหม่ในเดือนสิงหาคม จะยังไม่ได้นะครับ จะไปได้รอบต่อไป เพราะว่า รอบนี้เขาตัด ตัดประมาณ วันที่ สาม สิงหาหรือเปล่า ใครที่สมัครและจ่ายเงินก่อน สาม สิงหาเนี่ยได้ ใครที่สมัครตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหา เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันหรือจนถึงหมดเขต ยี่สิบสี่ สิงหานั้น จะได้ จะกำหนดวันโอนอีกครั้ง นะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลล่าสุดนะครับ ซึ่งการจ่ายเขาบอกว่าจ่ายตามเลขบัตรประชาชน เลขบัตรประชาชนขึ้นต้นด้วยหนึ่ง ศูนย์ขึ้นก่อนจะได้ก่อนวันแรกๆ รายละเอียดนี้จะเอามาให้ฟังอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ